มันบิน
หามุมนะก็แบบนิ่งๆให้มันตรงกับดวงจันทร์ เราถ่ายเลย
ได้ตลอด
เอาอีกเอาอีกเอาอีก ห้ารอบห้ารอบ
เอานับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
โอ้โห
เอาหกรอบหกรอบ
ได้ห้าแล้วเอาหก
เอาอย่างนั้นดิ
ถ้าหกกำลังคานหมดเลยเนี่ย
สอง มันเริ่มมันเริ่มเอียงละ แบบเริ่มอ่อนละ รอบไม่ได้ตามที่มันคำนวณละ
นี่ชมการทิ้งดิ่งครับ ขาสกีแตะพื้น
เกี่ยวหญ้า โอ้ยขี้ควาย
เฮ้ย
ขี้ควายติดแล้วน่ะ
ใกล้แล้ว
ตรงหางน่ะ
ตอนที่แล้วก็ท่าที่มัน
เอาละมามามาทางนี้ละ เอาละ
เฮ้ย
วันนี้วันพระ
วันนี้วันพระใหญ่น้องเอ้ย
เราเราเราพยายามทำเป็นเฉยๆเป็นเรื่องปกติฮะ
ขอเวลาทำใจก่อน
จะต้องเหลือลำใดลำหนึ่ง จะต้องเหลือลำใดลำหนึ่งวันนี้เขาบอกว่า ชนกลางลำไปเลย
เกียร์ไป
ขอบคุณมากพี่สายลงไม่ต้องว่างั้นเอาแบบนี้แหละ
ต้องดูไอ้ความ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสะกิดเบาๆก็พอนะพี่เนาะ
ครับผม
เออ
ลูกปืนหายไปไหนวะเนี่ย
อุ้ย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 เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้น